สวัสดีค่ะ <coughs> มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็สิออกไปเอาบักม่วงเนาะจ้ะ ออเดอร์บักม่วง เราประมาณ อะไรวะ สอง ยี่สิบลัง ยี่สิบเอ็ดลังเนาะจ้ะ ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าหน่วย ที่ตุ๊กสิไปเอามาขายมื้อนี้เนาะจ้ะ ไปเอานำพ่อค้าอยู่สวนเลย แต่ว่ามื้อนี้นัดเพิ่น นัดเพิ่นมาส่งปั๊มปอตอทอกับไอ้หนองกรุงศรีเนาะจ้ะ คนละครึ่งทาง ตุ๊กก็สิบ่ได้ไปเอาอยู่สวนเนาะ เพราะว่าสิรีบแพ็กให้มันทันส่งก่อนสิบเอ็ดโมงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเคอรี่รอบเช้าเขาจะวิ่งตอนสิบเอ็ดโมง ก็ต้องเอาให้มันส่งให้มันทันอีกยี่สิบกว่ากล่อง เพราะตุ๊กต้องมาแพ็คคนเดียวนะจ๊ะ บ่มีตัวช่วย <coughs> กล่อง อันนี้ก็ลังเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราไปเอาบักม่วงนะจ๊ะ ตากำลังไปก็จะฮอดแล้วจ้า <coughs> มื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงเนาะจ้ะ ถ่ายพออั่นก็ของมีคลิปลงเนาะ คลิปก็จะไปเอาบักม่วงมาส่งให้ลูกค้าเนาะจ้า แต่สาวตุ๊กตาเฮ็ดมานี่ก็น่าจะรอบที่สองเนาะจ้ะ ที่ส่งก็ออเดอร์แค่ละสองร้อยกับสามร้อยเนาะจ้ะ ออเดอร์หลายอยู่ แต่ตอนที่ออกใหม่ๆเนาะสาวตุ๊กตาก็บ่ได้ส่งเนาะจ้ะ เพราะว่ามันหลายเกินนะแบบบ้านไผก็มีเนาะจ้ะ แต่ช่วงนี้มันเริ่มจะหากินยากเริ่มอึดแล้วจ้ะ ไปรับมาอยู่สวนตอนนี้ก็กิโลละสิบบาทสิบสองบาทเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกสวยมันก็ราคาสูงเนาะจ้ะ แล้วทีนี้สาวตุ๊กตาก็มา มาขายขายส่งอั่นให้ลูกค้าจั่งซี้ก็กิโลละยี่สิบบาทเนาะจ้ะ ยี่สิบบาทก็ค่าส่งเพิ่นก็ออกเองเนาะ กล่องละสิบโลเนาะจ้ะ กล่องละสิบโลค่าส่งต่างจังหวัดน่าจะส่งรอบที่แล้วก็ร้อยยี่สิบกว่าบาท ร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะจ้ะ ก็ตกโลละสามสิบห้า แต่ก็มีคนสั่งกินอยู่จ้ะ เพราะว่ามันหายาก คันขายอยู่นำบ้านตุ๊กก็เอาลงขายหกโลร้อยเนาะจ้ะ หกโลร้อย เจ็ดโลร้อยก็แล้วแต่หน่วย แต่หน่วยใหญ่งามเนาะจ้ะ ที่ม่วงหนึ่งห้าสองหก หวานจ้ะ แต่หั้นมันอึดน่ะมันก็แซ่บอยู่ แต่จะบ่สู้น้ำดอกไม้เนาะ สำหรับสาวตุ๊กตาเนาะมักน้ำดอกไม้ ตอนนี้ก็เอาไปปลูกไว้นาหลายต้นอยู่จ้ะ ที่แรกว่าสิเอาลงเป็นไร่เนาะ แล้วทีนี้ก็เสียดายพื้นที่ก็เลยเอาไว้นำข้างข้าง เพิ่นมาส่งไปเพิ่นมาแล้ว รถเพิ่นจอดอยู่ปั๊มน้ำมันฝั่งคุณเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็โทรมา แต่สาวตุ๊กตามาฮอด ที่หลังเพิ่น พอเพิ่นออกมาฮอดแล้วเพิ่นก็โทรมาบอก ก็จะยูเทิร์นกลับเนาะจ้ะไป รอเพิ่นอยู่ปั๊มน้ำมัน เพิ่นขนขึ้นรถให้ จากบ้านมา อำเภอหนองกรุงศรี น่าจะประมาณ สิบโลได้บ่ มาดูกับมันกะไกลนะเนาะจ้ะขี่รถแป๊บเดียว คนอยู่บ้านเขาเจ้าก็เที่ยวเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะจ้ะ มาผู้เดียวเนาะมันกะ ขนยากลำบากอ่ะ ใครแน่ก็แบบ พี่แล้วขนให้ นี่นะจ๊ะอยู่ปั๊มน้ำมันปตทข้างหน้านะจ๊ะ จะเลี้ยวเข้าไปเอาในปั๊ม แล้วตุ๊กก็จะบ่ตัดคลิปมาจ้ะถ่ายยาวไปเลย ยามขนนั่นยามที่เพิ่นเอามาให้สาวตุ๊กตานะใส่รถสาวตุ๊กตานะ อันสบายอยู่ <laughs> แต่ว่าเวลาที่ตุ๊กไปขนลงนะแม่จ้ะขนสิแพ็คสิหยังโอ้ยหนักแต่ละเข่ง ประมาณเท่าไหร่ว่าสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบโลนะแต่ละตะกร้าที่เพิ่นใส่มามันเกินเนาะ บัดนี้มันหนัก หนักคนที่ยกลง ก็เลยเออเมื่อยแต่ก็อยากเฮ็ดเนาะจ้ะ รอบนึงอ่ะสองร้อยกว่าโล ต้องแบบยกลงคนเดียวนะจ๊ะ น้องเพิ่นจอดไว้ไส อ๋อเพิ่นทันได้มาฮอดนึกว่าเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไป ทักทายเพิ่นเลย เดี๋ยวเราให้เพิ่นโทรมา จ้ะเรารอถาเพิ่นมานะจ๊ะจากที่ตุ๊กโทรหาเรานะจ๊ะ เรากำลังมานะจ๊ะเพราะว่าจอดโทรบอกว่าจอดท่าอยู่หน้าเซเว่นนะจ๊ะ เพิ่นกำลังมาเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเลยจ้า ฮัลโหลจ้า
ครับรถคันไหนครับ
รถพี่คันสีดำบ่จ้า
คันสีดำครับมีตะกร้าม่วงอยู่เนี่ย
อ๋อนี่จ้ารถอันกันกระบะคันสีดำๆข้างพี่กำลังออกอยู่ตรงข้ามคันสีเขาอันดำๆสีขาวนี่จ้ะ
ฮะคันไหนฮะ
อยู่ฝั่งขวามือสีขาวนี่แม่จ้ะนี่รถคัน
สีขาว
จ้าจ้า
ครับครับโอเคครับ
มาก่อนแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยว คันที่มีบักม่วง เดี๋ยวเรากำลังลงมาจ้ะ นี่เนาะ สวยงามเลยจ้ะ ออเดอร์กับเขาหลายคือเก่าบ่จ้ามื้อนี้
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ทำของบริษัท
อ๋อ กล่องละยี่สิบสามสิบโลเนาะ
ผมต้องออกของบริษัททุกวันไง มันเลยยาก
อ๋อ อยู่สวนใกล้หมดไปจ้าตอนนี้
มันทยอยหมดไปเรื่อยมันก็หมดแล้ว
จ้าเพิ่นจะส่งให้แล้ว
มีที่เก่าอยู่ปะล่ะ
มีอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราสิกลับเนาะจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะสาวตุ๊กตาก็ฮอดเรือนแล้ว นี่ก็จะรอแพ็คเนาะจ้ะ ก็จะเอาเฟียง ห้องแล้วก็สิเอาตาชั่งมาชั่งใส่ก่อนค่อยจะมาเอาลงเนาะ เอาลงได้เทื่อละสองตะกร้าเนาะจ้ะ แพ็คหมดเราค่อยไปอันนี้เนาะ ก็จะเอาเฟืองใส่พร้อม เดี๋ยวสาวตุ๊กตาก็ขอเวลาพักแพ็คก่อนเด้อจ้า จ้าก็สิใส่เฟียงอีกเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้ พอเราสั่งครบสิบโลโลแล้วก็ บ่ได้ไปสั่งเครื่องเฟียงเด้อจ้า ลองเบิ่ง อันนี้เราสั่งบักม่วงใส่ตะกร้า เอ้ยใส่ตาชั่งต่างหากแล้วค่อยเก็บลงลังเนาะจ้ะ เพราะว่าสาวตุ๊กบ่ได้สั่งเครื่องเฟียงใส่เด้อจ้า ประมาณนี้แหละจ้ะ ขอเวลาแพ็คแป๊บจ้า จ้า ออเดอร์มื้อนี้ แพ็คครึ่งมื้อเนาะจ้ะ ที่เหลือนี่ ก็ประมาณเกือบยี่สิบโล นี่จ้า สาวตุ๊กตาก็สิขนไปส่งของนะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ มีคลิปใหม่ๆเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะจ้ะ